ให้ฉันถ่ายคลิปให้ไหมคะ
ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าปลอมตัวมา คุณไปเถอะ คุณครับ ถ้าคุณอิ่มแล้ว ผมขอได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ฉันจะห่อกลับไปให้หมาที่บ้าน พี่คะ คิดเงินหน่อยค่ะ
จานนี้สี่สิบบาทค่ะ น้องจะห่อกลับบ้านใช่ไหมคะ
ไม่ห่อค่ะ
พี่ว่าถ้าน้องไม่กิน ก็น่าจะให้เขาไปนะคะ ทำแบบนี้ไม่สงสารเขาหรอคะ
นี่ค่ะ ค่ากับข้าว แล้วพี่ก็ช่วยทำข้าวอีกสองกล่อง เอาไปให้ผู้ชายคนนั้นได้ไหมคะ ฉันคิดว่าคนทุกคนก็มีศักดิ์ศรีเท่ากัน ถ้าเราจะช่วยเหลือใคร ก็ควรให้ในสิ่งที่เขาควรได้รับ ไม่ใช่ของเหลือแบบนี้ค่ะ
พี่ต้องขอโทษน้องด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้เข้าใจน้องผิดไป
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
น้อง
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก เพราะผู้หญิงคนนั้นเป็นคนซื้อให้ เขาฝากมาบอกน้องด้วยนะ ว่าน้องต้องกินอาหารที่ดี ไม่ใช่เศษข้าว อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิน้อง พี่รู้นะ ว่าชีวิตมันไม่ง่าย ถ้าเงินนี่ช่วยให้น้องเดินต่อได้ พี่ว่าน้องเก็บไว้เถอะ
ผมเกรงใจครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก บางครั้งคนเราก็ต้องพึ่งพากันแบบนี้แหละ วันนี้พี่ช่วยน้องไว้ วันต่อไป น้องอาจจะช่วยคนอื่นก็ได้นะ
ขอบคุณครับ
แวะมากินข้าวที่ร้านพี่ได้ตลอดเลยนะ
คุณเป็นคนดีนะครับ ผมมีอะไรจะให้คุณ ผมหวังว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้นะครับ
เดี๋ยวก่อนน้อง พี่ขอบคุณมากนะ ขอบคุณจริงๆ
คุณครับ
อ้าวคุณ
ผมอยากจะมาขอบคุณคุณครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แล้ว ทำไมคุณถึงช่วยผมล่ะครับ
อะไรที่ฉันช่วยได้ ฉันก็อยากช่วยค่ะ ฉันเชื่อนะคะ ว่าทุกคนก็ต้องการโอกาส แล้วบางครั้งโอกาสเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้
ผมมีของจะให้คุณครับ ผมเชื่อว่า ทุกสิ่งที่เราทำ จะย้อนกลับมาหาเราเสมอ ผมหวังว่าสิ่งนี้ จะทำให้วันข้างหน้าของคุณดีขึ้นนะครับ
คุณ
ความเมตตาของคุณ จะกลับมาหาคุณเสมอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
บางครั้ง ความเมตตาของเราอาจเป็นสิ่งเล็กๆบนโลกใบนี้ แต่สำหรับคนที่ได้รับ มันอาจเป็นโลกทั้งใบของเขาก็ได้ แล้ววันนี้ คุณทำดีกับใครสักคนแล้วหรือยัง?